สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมอีกแล้วลุงโป้ง กลับมาพบกันอีกแล้วกับแมป Untitled Boxing และแน่นอนว่าถ้าหากพบกันตอนเช้าวันอาทิตย์แบบนี้ มันก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากแมพมวยที่เรารักได้ทำการอัปเดตเรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าสำหรับการอัปเดตในครั้งนี้นั้นเป็นอัปเดตที่ค่อนข้างใหญ่ และมีผลต่อประสิทธิภาพของตัวเกมค่อนข้างมากเลย
Wow.
เพราะมีทั้งการ buff nerf หมัด การแก้บั๊ก การเพิ่ม Limited Quest ใหม่ และที่สำคัญมีการ spoil หมัดที่จะถูก rework ในครั้งต่อไป และสิ่งที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ในอัปเดตถัดไปด้วย ฟังแล้วตื่นเต้นกันเลยนะสิ พร้อมจะไปรับชมกันหรือยัง หากพร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลย แต่ก่อนจะไปขอขอบคุณผลงานสวยๆจาก แตง จีเมล ห้าหก ด้วยนะครับ สำหรับภาพนี้ก็เป็นภาพของเอจิดาเตะตัวละครจากเรื่องก้าวแรกสู่สังเวียน บอกเลยว่าภาพนี้วาดออกมาได้ดีมากๆนะครับ การลงเงาก็ทำให้ภาพดูมีมิติขึ้นมาอย่างชัดเจน ลุงโป้งก็ขอบอกเลยว่าจ้อเจียม หากใครมี fan art หรือผลงานที่อยากอวด ก็สามารถส่งมาได้ที่ Discord ของลุงโป้งได้เลยนะครับ แล้ววันหนึ่งที่ตรงนี้อาจจะเป็นผลงานของคุณ ก่อนอื่นต้องขออภัยในเรื่องของเสียงด้วยนะครับ ตอนนี้ผมมีอาการปวดฟันแล้วก็เจ็บปากเป็นอย่างมากนะ อาจจะมีบางคำที่พูดไม่ชัด หรือว่าฟังแล้วแปลกๆก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับสำหรับการอัปเดตอย่างแรกใน patch นี้อาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรต่อตัวเกม แต่มันส่งผลต่อความรู้สึกอย่างแน่นอน นั่นก็คือมากกว่าครึ่งหนึ่งของ skill ultimate ถูกเปลี่ยนเสียง sound effect นั่นก็หมายความว่ามีหมัดหลายหมัดที่ถูกเปลี่ยนเสียงตอนกดใช้ ulti แต่จะมีหมัดอะไรที่ถูกเปลี่ยนเสียง ulti มั่งนั้นผู้พัฒนาเขาก็ไม่ได้บอก ใครที่ไปเล่นแล้วรู้ว่ามีหมัดไหนที่ถูกเปลี่ยนเสียง ulti บ้างก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆกันด้วยนะครับผม
Okay.
ต่อมาเรื่องของการ buff nerf หมัดใน patch นี้สำหรับการ buff nerf หมัดนี่บอกตรงๆนะครับว่าช่วงหลังมานี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ เพราะทางผู้พัฒนาอาจจะกำลังวุ่นวายอยู่กับการสร้าง emote ละมั้ง แต่ใน patch นี้นะครับก็ได้มีการ buff nerf หมัดที่ผมว่าถูกใจใครหลายคนอย่างแน่นอน โดยหมัดที่ถูก buff ใน patch นี้นะครับมีเพียงหมัดเดียวนั่นก็คือ Long Guard ที่จะลด stamina ในการต่อย เอ็ม หนึ่ง
Wow.
อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าช่วงหลังมานี้ Long Guard เป็นหมัดหนึ่งที่ไม่ได้รับความนิยมเลย นั่นก็เพราะเป็นหมัดที่มี เอ็ม หนึ่ง ที่มี damage ค่อนข้างเบา ทำให้เจาะเกราะได้ไม่ดีนะครับ ผู้พัฒนาเขาเลยทำการ buff เรื่องของ stamina เอ็ม หนึ่ง เพื่อให้ Long Guard เนี่ยมีจำนวนการออกหมัด combo เอ็ม หนึ่ง ที่มากขึ้น อาจจะช่วยเรื่องของการเจาะเกราะให้เจาะเกราะดีมากขึ้นละมั้งนะ และสำหรับหมัดเพียงหนึ่งเดียวที่ถูก nerf ใน patch นี้นะครับก็คือหมัดชาร์จ แน่นอนว่าช่วงหลังมานี้นะใครที่ไปเจอกับหมัดชาร์จนะครับก็มักจะเจอกับคนที่ชอบ spam skill หมัดชาร์จเหลือเกิน และผมว่าทางผู้พัฒนานะครับเขาคงต้องเจอแบบเราด้วยแน่ๆ เขาเลยทำการปรับให้หมัดชาร์จเนี่ยไม่สามารถต่อยช้าๆในขณะที่ใช้ skill ได้อีกต่อไป โดยปกติคนที่ชอบ spam skill ช้านะครับเขาก็มักจะค่อยๆต่อยช้าๆ หลังจากใช้ skill เสร็จเพื่อให้ skill cooldown เสร็จทัน แล้วก็ใช้ skill ได้ต่อ แต่ตอนนี้นะครับจะไม่สามารถต่อยช้าๆแบบนั้นได้ต่อไป เพราะมันจะหลุดแล้วกลายเป็นหมัด เอ็ม หนึ่ง ธรรมดาทันที บอกเลยว่าพอ nerf มาเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดจบของการ spam skill หมัดชาร์จไปเลย แต่ก็เหมือนผู้พัฒนาเขาก็ยังใจดีนะครับ เพราะมีการปรับลด cooldown ให้ในขณะที่รัวหมัด combo ลด stamina นั่นก็เท่ากับว่าถึงแม้จะต่อยช้าๆลด stamina ไม่ได้แล้ว แต่ skill จะ cooldown ไวขึ้น หากรัวหมัดลด stamina แบบเร็วๆนะครับ ก็เหมือนผู้พัฒนาเนี่ยเขาไม่ต้องการให้มีการ spam skill ชาร์จ แต่ให้เน้นไปที่การต่อยลด stamina แทน จริงๆผมว่าหมัดชาร์จนี้นะครับ จะเรียกว่า nerf ก็เรียกได้ไม่เต็มปากนะ เพราะมันดันมีการลด cooldown อีก ก็เดี๋ยวผมขอเวลาไปลองเล่นก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาบอกอีกทีนะ
Okay.
ต่อมาเป็นการแก้บั๊กต่างๆในเกมนะครับ ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอยอย่างแน่นอน เพราะอย่างที่รู้กันดีนะว่าไอ้ map นี้นะครับมันมีบั๊กแบบโคตรเยอะนะครับ ผู้พัฒนาเขาเลยทำในสิ่งที่เขาควรทำสักที นั่นก็คือการกำจัดบั๊กต่างๆให้หมดไป แต่ก็อย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรมากนะครับ เพราะว่ามีการวงเล็บว่า get ready หรือว่าเตรียมพร้อม แสดงว่าบั๊กต่างๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่ถูกแก้ในทันทีนะครับ ยังไงก็ค่อยๆดูกันต่อไปแล้วกันนะ โดยบั๊กที่จะมีการแก้ไขนะครับ มีดังนี้ หนึ่ง แก้บั๊กที่ผู้เล่นออกนอกสังเวียน ซึ่งอันนี้ผมบอกเลยว่าแจ๋วมากนะครับผม เพราะผมก็รำคาญเต็มทีเต็มทนกับการที่ต้องออกไปนอกสังเวียนแล้วก็เดินถอยกลับเข้ามาเล่นใหม่นะ สอง แก้บั๊กที่อยู่กับพื้น สาม แก้บั๊กเวลาที่อีกฝ่ายกดออกเวลาที่กำลังจะถูกต่อยน็อก สี่ แก้บั๊ก stamina Dempsey Roll ที่บางที stamina มันจะไม่ขึ้นจนกว่าเราจะถูกต่อย อันนี้ก็ถูกแก้แล้ว ห้า แก้บั๊กเวลา ulti แล้วแสงในจอของเราเปลี่ยน อันนี้ผมไม่รู้ว่าทุกคนเป็นไหมนะครับ แต่ผมเป็นบ่อยมาก เวลาที่แบบใช้ ulti ไปแล้วจอมืดลงมั่งจอสว่างขึ้นมั่งอะไรเงี้ย มันก็มืดสว่างอย่างนั้นไปตลอดจนกว่าจะออกเข้าเกมใหม่เลยอะ หก แก้บั๊ก position ตอน ulti อย่างให้เรารู้กันนะครับว่า ulti ของหมัดคิมุระฮอกและวูฟเนี่ยเวลาที่เรา ulti ใช่ป่ะตัวอีกฝ่ายนะครับมันจะไปอยู่ในตำแหน่งที่มีคนอยู่ เช่น ulti หมัดฮอกนะครับตัวละครอีกฝ่ายก็ดัน warp ไปอยู่ข้างหลังเราซะงั้นนะอันนี้ก็ถูกแก้บั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ
Okay.
เจ็ด แก้บั๊กท่าน็อกดาวน์ใหม่อย่าง Pure White Ash แปด แก้บั๊กฉายาและ เก้า แก้บั๊กการเซตปุ่ม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแก้บั๊กใน patch นี้นะ บอกเลยว่าที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็คือบั๊กหลักๆ ที่ผู้เล่นทุกคนต้องเคยพบเจอและเบื่อแบบสุดๆ ผมว่าถ้าทางผู้พัฒนาเขาแก้ไขบั๊กเหล่านี้ได้หมดจริงๆนะครับยังไงคนก็กลับมาเล่นเกมนี้กันอย่างแน่นอน แต่ยังไม่หมด ผมบอกแล้วนะครับว่าวันนี้เนี่ยมันเยอะแบบสุดๆเลย เพราะในอัปเดตนี้นะครับยังมีการเพิ่ม Limited Quest เข้ามาให้ผู้เล่นได้ทำอีกหนึ่งครั้ง โดยของรางวัลใหญ่สุดก็เป็นการันตีหมัดทองอีกเช่นเคย
Wow.
มาทีนี้ก็มาถึงสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะครับ นั่นก็คือการ spoil patch หน้าและ patch หน้าหน้าหน้า ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับแมพมวยต่อไป อย่างแรกนะครับหมัดต่อไปที่จะถูก rework อย่างแน่นอนก็คือหมัด shotgun
Wow.
ที่ตอนนี้ผู้พัฒนาเขาได้ทำการแก้บั๊ก shotgun dash ไม่ได้มารอไว้ก่อนแล้ว โดยหมัด shotgun เนี่ยจะถูก rework มาเป็นแบบไหนนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถมาพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมว่าหมัด shotgun เนี่ยมันน่าจะถูก rework ไปเป็นแบบไหนนะ ส่วนตัวเนี่ยผมว่าน่าจะมีการปรับการออก skill แล้วก็แอนิเมชัน ulti นะครับ น่าจะถูกปรับแบบอีโป้นะ ต้องลองดูกันต่อไปนะครับผม
Okay.
แล้วก็สิ่งที่กำลังจะมาถึงอีกแล้ว ต้องขอบอกว่าอีกแล้วนะครับ เพราะผู้พัฒนามันพูดเหมือนเดิมอีกแล้ว แต่มันจะบิดอีกแล้วหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะ แต่ผมว่ามันบิดแน่ๆนะ โดยสิ่งที่กำลังจะมาถึงในอัปเดตครั้งถัดๆไปนะครับ ก็คือมีหมัดเขียวใหม่ รูปแบบ map ใหม่ emote ใหม่อย่างพวกท่าของหยำฉา โกโจ แล้วก็ลูฟี่เกียร์ห้านะครับ การ rework ระบบ rank ระบบกิลด์และการ rework สไตล์ใหม่ แน่นอนนะครับว่าในบรรดาทุกสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยสิ่งที่ผมรอคอยที่สุดก็คือท่าน็อกหยำฉา การ rework ระบบ rank นั่นเองนะครับ เพราะจริงๆมันควรจะ re rank แจกของได้แล้ว ไม่ใช่ปล่อย rank ค้างที่เดิมมาจะเป็นปีนะครับ หาของรางวัล rank ที่มันดึงดูดใจมามั่งนะ ผมจะได้มีอารมณ์ไปกด rank ต่อนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการอัปเดตในครั้งนี้ และการ spoil patch ใหม่ในครั้งถัดๆไป ใครคิดเห็นยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะ สุดท้ายถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงโป้งด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของลุงโป้งด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย